วันนี้ทุกๆม็อบในเกม Minecraft ของผมจะกลายเป็น ครีปเปอร์ ซึ่งบอกได้เลยว่า ครีปเปอร์ แต่ละตัวนั้น drop ของที่แตกต่างกัน เป้าหมายของผมก็คือผมจะต้องฆ่าบอสของ ครีปเปอร์ ให้ได้ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปรับชมคลิปกันเลย Hello ทุกคน สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้าง Oh my god ครีปเปอร์ อะไรกันน่ามีหลากหลายสีโคตรเลย ใช่แล้วฮะทุกคนทุกๆม็อบในเกม Minecraft นี้จะกลายเป็น ครีปเปอร์ และ ครีปเปอร์ แต่ละตัวก็จะ drop ของไม่เหมือนกันด้วยนะ การเริ่มต้นที่ดีครับ คือการตัดไม้ ตอนนี้ผมทำขวานไปฆ่า ครีปเปอร์ กันดีกว่าว่ามันจะ drop อะไร โอ้แล้วข้างหน้านั้นก็คือ ครีปเปอร์ สีชมพูอ่ะเนี่ย กระโดดตี อุ้ย ไม่ drop อะไรหรอ เดี๋ยว ว้าวมันเยอะเกิน อุ้ย ดูเหมือนมันจะ drop อาหารเนี่ยนี่ไง โอ้โห ได้อาหารมาเต็มเลย มันน่าจะเป็น ครีปเปอร์ หมูแหละทุกคนแล้วไอ้ข้างหน้านี้ ครีปเปอร์ สีส้มหรอ ตัวอะไรเนี่ยพวกนายคือตัวอะไรหรอ ว้าว drop เตียงแล้วก็ อ๋อ มันคือแกะ อุ้ย เอ้า <laughs> ว้าว ตัวนี้คือตัวอะไรอะสีมันดูแปลกๆแฮะ อุ้ย ตีแล้วไม่ถอยด้วย ไม่นะ โอ้ เอ้า ตายเฉยเลย ไม่เป็นไรฮะ เรา save ไปแล้ว <laughs> อุ้ย ตัวข้างหน้านี้คือ Creeper Villager หรอ ว้ามีสองสีด้วย นี่แน่ ว้าว เอา emerald มาทำอะไรอะ โอเค อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ตกใจหมดเลย ระเบิดไม่ให้เสียงเลยนะเพื่อน oh my god ผมเกือบตายอีกรอบแล้วไม่ล่ะเมื่อกี้ เฮ้ยไอตัวนี้ไงที่มันฆ่าเราตายอ่ะ นี่แน่ โอ้ เราต้องวิ่ง เราต้องวิ่ง เรากระโดดตีไม่ได้ นี่ อีกรอบ อีกรอบ อีกรอบตาย ฮุจ้า โอ้เหล็กเลยเหรอ แล้วเราก็ได้ jump boost potion มาด้วย แล้วก็ได้บล็อกเหล็กมาตั้ง แปด ก้อน โอ้นี่แปดคูณเก้าได้ตั้ง เจ็ดสิบสอง อัน อ้าวทำที่ขุดเลยฮะ ชุดเกราะเหล็กให้ครบเซตเลยฮะ อย่าลืม ไปหาถ้ำกันดีกว่าฮะคุณผู้ชม โอ้ ข้างหน้านี้ ครีปเปอร์ สีชมพูเต็มเลย สีชมพูก็คือหมูมันไม่น่าจะระเบิดแรง นี่ไงมันระเบิดไม่แรง มันแรงตามความโหดของมันละมั้งผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าเรายืนใกล้ๆเลยอ่ะ โอ้สามหัวใจ เออไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมต้องหาเหมืองลงนะเนี่ย หาเหมืองยังไม่เจอเลย ขอ flint หน่อยนะฮะ เผื่อเราไปนรก flint flint ขอ flint โอ้ได้ตั้งสองอันเลย จะโชคดีไปไหนเนี่ย ว้าว พวกแกเป็นใครเนี่ย ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย เดินผ่านระเบิดไปซะ ว้าว <laughs> ปลิวไปเลย โอ้ ครีปเปอร์ สีทองก็มี มีทุกที่เลยเหรอ โอ้ ไม่แน่ แกต้องตาย สีทองจะ drop อะไร <gasps> ว้าว ทองยี่สิบก้อน โอ้เยอะไปไหนเนี่ย มันใกล้มืดแล้วอะโย่ข้างล่างนี้มีเลวินแล้วก็ตรงนั้นแอสโซลอตเหรอ ทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้แล้วเราต้องไปช่วยน้อง เอ็ม แอล จี ไป น้องเอ็กโซลอตเป็นไงอะทำไมไปอยู่อย่างนั้นน่ะ อุ้ย อย่าตกเก็บไว้ดีกว่า <laughs> เย้ยอู้แล้วมันมาเมื่อไหร่วะเนี่ย ออกไป อย่า อย่าระเบิดเลย อ่ะโหครึ่งหัวใจจะตายแล้วเนี่ย โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะว่าเลวินแถวนี้มันไม่มีทางไปต่อแล้วว่า แย่ละ เอ้ย ทางนี้ยังไม่ได้มาขึ้นน้ำไปเผื่อมี โอ้หลุมอะไรอะ mineshaft เหรอ ผมต้องลงไปว่ะ อีกใจหนึ่งก็มันมี creeper ไง มันเป็นทางแคบด้วย ทำโล่ไว้ดีกว่า ป้องกันตัวเองไว้ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงแมงมุมแฮะด้านซ้ายนี้ เออ นี่ไงแมงมุม โอ้โห ไม่มีดาบต้อง craft ดาบอีก แย่ละ ขอ craft ดาบก่อนนะโอ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่งสิโอ craft ดาบยังไม่เสร็จเลยโหโดนพิษมันเลยอ่ะ
แกเจอแน่ถ้าเรา craft ดาบเสร็จแกไม่มีวันเกิดหรอก
ทุบเลยฮะ โอ้ อี เอ็ก พี เยอะมาก หืม ได้มาตั้งสองเวล เยอะจริง เราเอาใยมาทำธนูดีกว่าฮะ แต่ยังไม่มีลูกธนูนะ ตรงนี้ก็มีระเบิดมาสิ <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้โอ้สไปเดอร์แมน ออกไป อย่าตี อย่าตี ออกไปว้าไม่ให้โดนหรอก <laughs> ไม่ใช่ว่าม็อบทุกตัวกลายเป็นอันนั้นหรอ creeper แต่ทำไมมันยังมีกรง spawn ของอันนี้อยู่อ่ะ อย่ามาใกล้ อย่าแม้แต่จะโดนออกไป มี โอ้โดน สุดท้ายก็โดน ว้าว นี่มัน creeper ธรรมดาเหรอ <gasps> จริงด้วย creeper ธรรมดา โอ้อย่ามาแจมสิเคิร์ฟโอ้มันเยอะไปแล้วระเบิดไป อืมผมไม่อยู่แล้ว ผมออกไปจากที่นี่แล้ว monster เยอะมากๆ ที่มันแคบด้วย ขึ้นมาแล้วจ้า โอ้โหนั่นมันตัวอะไรนะ creeper ตัวน้ำเงินกับตัวสีดำขอฆ่าตัวอันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยฆ่าตัวสีดำนะระบบอะไรอ่ะ <gasps> ว้าว หมวกเพชรเลยเหรออ้าวเกก็ต้องเตยโอ้โห เมื่อกี้ drop อะไรวะน่ะไม่ทันเห็นเลยอ่ะ ก็มาสิครับ ตัวสีดำเหรอ อืมอุ้ยไม่โดนจ้า drop อะไรอะ obsidian หรอ เยอะไหมห้าก้อน แล้วอันนี้คือ ดาบ unbreaking สอง ไม่น่าได้ได้ใช้ โห ดูข้างหน้านั่นสิ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย oh my god อยากตีตัวสีฟ้านั่นน่ะ ตัวน้ำเงิน บอกเลยว่า มีธนูนะ อย่ามาใกล้ ออกไป เราจะใช้ดาบตี ว้าว ตายไปแล้ว drop อะไรอะมัน โอ้โห สมุด enchant หรอ ก็มาสิตัวสีฟ้า โอ้ เพชรหรอนั่นน่ะ ใช่หรือ โอ้ เพชร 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 นี่ก็คือ creeper เพชร รู้อย่างนี้ตั้งนานผมไม่ลงเหมืองละ โอ้ ได้ชุดเกราะมาอีก ว้าเราได้อะไรมาบ้างเนี่ย โอ้โห เพชรสอง stack โอ้ไม่พระเจ้า เอิมเราขาดอะไรอะกางเกงกับรองเท้าเยี่ยมเลย ครบเซต diamond ที่เหลือก็เอาไป craft อุปกรณ์ต่างๆ <laughs> เฮ้ย ไอตัวข้างหลังนี่คือตัวอะไรอะจำได้ว่าเรายังไม่เคยเห็นมันก่อนนี่ตาแดงด้วย หรือว่ามันคือตัวแมงมุมนะ เฮ้ยจ้าว้าวมัน drop อะไรด้วย เออเอ้ย มัน drop ใหญ่ว่ะ <laughs> ไม่คุ้มเลย นี่ตัวนี้ดีตัวตาขาวๆเนี่ย มันจะ drop obsidian ฮุจ้าตายไปซะฮุจ้าโอ้ยไม่มันจะระเบิดว้าวโอ้โอ้นึกว่าตายอ้าวิ่งดีกว่า creeper มันเต็มไปหมดเลยอะแถวนี้ผมจะต้องทำไงเนี่ย โอ้ไม่นะโหข้างหน้านี้เต็มเลยโอ้โหตัวน้ำเงินด้วย เราต้องฆ่าตัวน้ำเงินนะเพราะว่ามัน drop โอ้ไม่อย่าอย่าเพิ่งตายกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่โดนหรอกอ่ะ
อย่าระเบิดนะเออจ้าโอ้ได้หมวกอีกแล้วหนึ่งอัน คือหมวกอะไรอะ Blast Protection สี่ โอ้โห เยี่ยมเลยอันนี้ข้างหน้านี้มีอีกหนึ่งตัวฮะ นี่แน่ อุ้ยหนีทันไหมเนี่ยอ๋อ ตาย อุ้ย เรากลับมาเกิดที่หมู่บ้านทะเลทราย โอเค ไม่เป็นไร เรามาทำประตู Nether ไปดีกว่า
เราไปนรกกันดีกว่าฮะทุกคน
ต่อข้างบนแล้วก็วางตรงนี้ อุ้ย ต่อผิด อ่า
ขออภัยในความไม่สะดวกฮะ
เออ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากถามทุกคนอยู่
ว่าทุกคนกดไลค์ยังฮะ ถ้ายังไม่กดก็ไปกดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไปนรกนะ ว้าวนรกอันแสนไม่สวยงามเพราะว่ามี creeper เต็มเลยโห มันมีทุกที่เลยวะเนี่ย ผมไม่ชอบเลย ไอ้เจ้า creeper พวกนี้ ว้าว มีสมุด enchant power หนึ่งกับลูกธนูเยอะเลย
ขอตันไม้หน่อยนะครับ
ผมจะทำไอ้นั่น anvil ทำ anvil เพราะว่าผมจะเอา power หนึ่งรวมกับธนูของผมใส่ไปเลยฮะ power หนึ่งอืมสุดยอด เราไปหา Nether Fortress กันดีกว่าฮะทุกคน แล้วข้างหน้านี้ อู้นั่นมัน bastion หรือเปล่านะ
ผมขอไม่ไป bastion นี้นะ ไม่อยากไปอ่ะ มี creeper เยอะแน่ เราจะอ้อมไปฝั่งนู้น
ตอนนี้เราอยู่ใน biome เอ่อเขาเรียก biome อะไรไม่รู้ biome Enderman แล้วกัน
อยากเจอ creeper Enderman นะครับ อยู่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
Enderman Enderman
โอ้ยนี่ไง Enderman creeper Enderman มั่นใจเลยว่าเป็น Enderman โอ้โห drop เท่าไหร่นะ drop เก้าอัน เราจะรออีกตัวหนึ่งเกิด เพราะว่าเก้าอันมันไม่พอแน่นอน ระหว่างรอฮะมาสำรวจแถวๆนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่า ว้าว นั่นมัน Nether Fortress เหรอโอเค ดีเลยดีเลย ว้าวสองตัวเลยเหรอครับ ใช้ธนูยิงก็ได้วะ พิวตายได้เกียร์นะโหได้เยอะอยู่แต่ขอฆ่าตัวข้างบนนี่แป๊บว้าไปเลยฮะ เก็บมาโหได้สอง stack เลยโคตรขี้โกงอ่ะ ผมขอเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นก่อนนะ อันที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใจเย็นสิบี้ มาทีเผลอเหรอนี่โห drop อะไรอ่ะ แผ่นซีดี teleport disc warp ได้เนี่ย oh my god อ่าฮ่าฮ่าเมื่อ Ender Pearl พร้อมแล้วเราก็ไปหา
Nether Fortress
กันดีกว่า ว้าวด้านขวานั่นไงที่ Blaze อยู่ อืม warp ไปเลยโคตรสะดวก อย่าบอกนะว่า oh my god <laughs> Creeper Blaze เหรอนี่แน่โอ้โหทำไมมัน drop เกียร์น่ะหกอัน what หกอันเลยเหรอ ผมเล็งรอไปเลย นี่เกิดแล้ว ยิง กระโดดยิง ยิง ไม่โดน Creeper Blaze หรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเกียร์น่ะสิบอัน โหพอเลย
กลับสู่โลกปกติของเรากัน
bye bye นะ ไหนไฟแช็กของเราเนี่ย โอ้นี่ไง bye bye นะ
Nether Fortress
ว้าว เราเกิดที่ไหนวะเนี่ย โห creeper เป็นดงเลยว้า
ไม่มีอะไรหยุดเราได้ฮะ เราจะไปหา Stronghold บังจังเลยต้นไม้พวกนี้ ไปกันต่อฮะ
แล้วทำไม creeper มันเยอะจังวะข้างหน้านั้น
creeper ธรรมดาเหรอ ตายไป
โอ้ย drop ที เอ็น ที เหรอเนี่ย oh my god เดี๋ยวฆ่าตัวที่เหลือก่อน ไปกันต่อเลยฮะ โอ้ข้างหน้านี้ไม่อยากไปทะเลเลยอะผมกลัวน้ำฮะทุกคนเลยผมไม่อยากไปที่ทะเล กลัวน้ำก็จริงแต่ชอบว่ายน้ำนะ <laughs> มันคือโรคกลัวน้ำทะเลต่างหากมันไม่ใช่นั้น อุ้ย ข้างหน้านั้นอะไรเนี่ยแปลกๆแฮะ มันคือ stronghold หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปดูดูสิ อุ้ยใช่แล้วมันคือ stronghold ครับทุกคน อุ้ยทำไมมันอยู่ใกล้ขนาดนี้เนี่ย ว้าว โผล่ห้องสมุดเลย
มีของให้ loot ไหมครับ ขอดูหน่อยนะ
ว้าว protect สามแล้วก็ โอ้โห มีของเทพเยอะเลย ผมคิดว่าใส่ให้ขวานดีกว่านะ ผมไม่น่าจะได้ใช้ดาบแล้วก็ อุ้ย protection สาม ใส่ให้ชุดก่อนเลย เยี่ยม
มีประตูไป ดี เอ หรือเปล่า
อุ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้วะนี่
ครีปเปอร์คนน่ากลัว <laughs> ตายไปซะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่ผมจะเจอวะเนี่ย
ว้าว ข้างหน้านี่ไง เอิมเดี๋ยวตัวอะไรวะนะ silverfish เหรอ อุ้ย น่ากลัว ตาเขียวด้วย ออกไปตายซะ อุ้ย drop อะไรอะ Unbreaking สาม แล้วก็เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตุ้ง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 
ผมจะลงไปแล้วฮะทุกคน let's go
มาถึงแล้วก็ warp ไป เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ข้างบนนี้ โอ้ไม่ก็ทำไมมันเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย
ขอทำโล่ก่อนนะทุกคน
เอาไว้กัน
บอกเลยว่าพวกแกตายแน่นอน แล้วมังกรหายไปไหนวะเนี่ย
<gasps> What โอ้ตกใจหมดเลย นึกว่าผี นี่แกกินมังกรไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยมันยิงอะไรมา โอ้ยตีตีตีกลับได้
อ่า
มาใกล้อย่างนั้นหรอ เรามีขวาน sharpness สามอยู่นะ <laughs> แย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยตี โอ้เกือบตาย
เอาขวานตีขา
ก็มาสิ sharpness สามนะโว้ย ว้าว drop อะไรวะเนี่ย ไข่มังกร enchant extra super creeper ender dragon egg <laughs> ขอลองหน่อยนะครับ ว้าวโห คอมถึงกับกระตุกไปเลยเมื่อกี้ อยากลองด้วยเหรอ นี่แน่ โอ้โห โคตรเยอะอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ คลิปอาจจะสั้นไปหน่อย เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างในช่วงนี้ แต่ผมจะลงคลิปทุกวันนะ บ๊ายบายบง